สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบอลถ้วยยุโรปประกบคู่รอบ 8 ทีมกับรอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ฮือฮากันก็คือ ลิเวอร์พูล มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่จะชิงยูโรปาลีกกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เยอร์เก้นคล็อปมีสิทธิ์ได้ซัดกับคุณชายชาบี้อลองโซ คนหนึ่งกำลังจะจากไปอีกคนหนึ่งอาจจะมาเสียบแทน ถ้าเจอกันจริงเนี่ยมันแน่นอนนะครับมันจะเป็นศึกสายเลือดชายใหญ่ปะทะชายกลาง โอเคเดี๋ยวมาคุยกันนะครับส่วนถ้วยใหญ่ championsleague Manchester City กับอาร์เซนอลมีสิทธิ์ซัดกันเองในรอบรองชนะเลิศอันนี้ถือว่าโชคร้ายทั้งคู่นะครับ ยูฟ่า championsleague รอบ 8 ทีมอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์น มิวนิคแมนซิตี้ชนเรอัลมาดริด 2 คู่นี้ใครชนะเนี่ยเข้าไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศ ส่วนอีก 2 คู่นะครับแอตเลติโกมาดริดพบกับดอร์ทมุนด์และปารีสแซงต์แชร์แมงเจอบาร์เซโลนานะใครชนะก็รอบรองเข้าไปเจอกันนะ championsleague เนี่ยนักวิเคราะห์เขามองกันว่าซิตี้อาจชิงกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ อันนี้ก็คือมองกันเบื้องต้นนะแต่เส้นทางของซิตี้ถือว่าสาหัสเหมือนกันนะ ถ้าต้องเล่นกับเรอัลมาดริดแล้วก็อาร์เซนอล2รอบติดเนี่ย มันใช้พลังงานสูงนะครับโอเคซิตี้เก่งอยู่แล้วนะครับเหนืออยู่แล้วแต่มันเหนื่อยไงนะ ยิ่งกว่านั้นนะครับมันยังอาจจะส่งผลกระทบกับ ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกด้วยนะ ยกตัวอย่างครับท่านผู้ชมครับอ่ะอย่างรอบ 8 ทีมนัดที่ 2 กับเรอัลมาดริดเนี่ยแข่งพุธที่ 17 เมษายนนะพุธ 17 เมษายนอีก 3 วันต่อมาคือเสาร์ 20 เมษายนเนี่ยซิตี้ต้องบุกไปเยือนสเปอร์สในพรีเมียร์ลีก หนักนะ <laughs> จัดทีมลำบากอยู่นะครับส่วนอาร์เซนอลถ้าเข้ารอบรองได้เนี่ยรอบรองนัด 2 มันจะอยู่ใกล้กับเกมบุกเยือนแมนยูมากๆเลยนะครับซิตี้กับอาร์เซนอลต้องบริหารทีมอย่างรอบคอบนะ เพราะว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนะ ผลที่ตามมาก็คืออาจจะประเคนถ้วยพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลไปนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ หงแดงนี่ถือว่าฟ้าเป็นใจ <laughs> ในยูโรปาลีกนะฮะ รอบ 8 ทีมเจออาตาลันตาของอิตาลีนะครับถ้าผ่านได้รอบรองเจอผู้ชนะคู่เบนฟิก้ากับมาร์เซย ผลประกบออกมาเนี่ยเดอะคอปมองไกลเลยนะครับบอกเฮ้ย รอบชิงเราน่าจะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นอ่ะเจอทีมห้างขายยาเลย <laughs> เขาคาดกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดอะคอป ทั้ง ฝรั่งทั้งไทยเนี่ย <laughs> คิดเหมือนกันแหละนะครับในโลกออนไลน์นี่คือประมาณนี้เลยนะ ดูแล้วมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับท่านผู้ชมครับมีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ก็ยังต้องรัดกุม คล็อปเนี่ยบอกว่าอตาลันตาเป็นทีมที่เล่นด้วยค่อนข้างยาก มีวินัยสูงนะครับเกมรับแน่นสวนกลับเร็วแล้วก็มีความสม่ำเสมอมากทีเดียวนะครับอตาลันตาเป็นทีมเก่าของรัสมุสฮอยลุน นะปีที่แล้วฮอยลุนเล่นให้กับอตาลันตานะครับปีนี้ตัวเก่าก็ยังอยู่กันเยอะพอสมควรนะครับมาริโอพาชาลิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียนี่เก่งเลยนะ แบ็คขวานะครับดาวิเดซัปปาคอสตาเป็นอดีตนักเตะเชลซีนะครับ ส่วนกองหน้าเขาซื้อจาลูก้าสกามักกาจากเวสต์แฮมมาแทนฮอยลุนตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับเป็นทีมชาติอิตาลีนะ เกมรวมๆแล้วยังดีนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อตาลันตาอยู่อันดับ 6 ในเซเรียอิตาลี เล่นยูโรปาลีกมา 8 นัดฤดูกาลนี้ไม่เคยแพ้นะครับ ไม่เคยแพ้ในยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลเคยเจออตาลันตาในรอบแบ่งกลุ่ม championsleague ฤดูกาล 2020-2021 อันนั้นเป็นปีโควิดแข่งสนามปิดไม่มีคนดูนะครับหงแพ้คาบ้าน 2-0 แต่บุกชนะที่อิตาลี 5-0 ลิเวอร์พูลเข้ารอบ ในรอบ 8 ทีมนะครับโอเคลิเวอร์พูลกับอตาลันตา นัดแรกเนี่ยหงเป็นเจ้าบ้านก่อน 11 เมษายนนะครับรอบ 8 ทีมดูแล้วไม่น่าซีเรียสจริง <laughs> ไม่น่าซีเรียสจริงๆนะครับแต่ถ้าเข้ารอบรองชนะเลิศลิเวอร์พูลต้องระวัง ไอ้ที่อันตรายสุด ในรอบรองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้นะครับแต่เป็นโปรแกรมแข่ง นะครับรอบรองยูโรปาลีก2นัดแข่งวันที่2กับ9พฤษภา4พฤษภาเนี่ยหงต้องเจอกับสเปอร์สในพรีเมียร์ลีก11พฤษภาต้องบุกเยือนแอสตันวิลล่า คล็อป rotation ลำบากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งมองข้ามช็อต อย่าเพิ่งมองไปถึงนัดชิงกับทีมคุณชายนะ เน้นไปทีละก้าวก่อน ลิเวอร์พูลมีลุ้น4แชมป์อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่มันต้องละเอียด มากๆเลยนะ ยูโรปาลีกรอบ8ทีมอีก2คู่ก็จะเป็นเลเวอร์คูเซ่นเจอเวสต์แฮมแล้วก็เอซีมิลานเจอโรม่านะครับใครชนะเข้าไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศ เลเวอร์คูเซ่นไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ รอบ8ทีมเจอเวสต์แฮมเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วถ้าผ่านเข้าไปเจอพวกทีมอิตาลี มิลานหรือโรม่าเนี่ยมันก็ถือว่ายากนะครับ ยากอยู่ครับแต่ก็โอเค ทีมห้างขายยาปีนี้ผลงานเขาสุดยอดจริง ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ ยังไม่เคยแพ้ใครรวมทุกถ้วยเนี่ยซีซั่นนี้แข่งไป37นัดเลเวอร์คูเซ่นไม่มีแพ้ ชาบี้อลองโซ่เก่งจริง ถ้าได้ปะกับคล็อปชิงยูโรปาลีกเนี่ยสนามแตกนะครับ <laughs> แต่คล็อปน่าจะยังไม่มองไกลไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้ เป็นคิวของ FA Cup รอบ8ทีมก่อน ลิเวอร์พูลต้องบุกเยือน Manchester United นะครับ เกมแดงเดือดในบอลถ้วยน็อกเอาท์ น่าจะมันอยู่นะครับคู่นี้ปีศาจแดงเจ้าบ้านผลงานสู้หงไม่ได้ในลีกก็จริงนะครับแต่บอลถ้วย นัดเดียวรู้ผลเนี่ย มันคนละเรื่อง นะครับ แมนยูนัดนี้ตัวเจ็บน่าจะกลับมาเพียบด้วย รัสมุสฮอยลุนหายเจ็บกล้ามเนื้อนะครับน่าจะลงได้นะฮอยลุนก่อนเจ็บเนี่ยกำลังฮอตเลยยิง8ประตูจาก8นัดนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กควายอารอนวานบิสซาก้าอันนี้ก็น่าจะฟิตทันทั้งคู่ เผลอๆเมสันเมาส์ อาจได้ลงตัวสำรองด้วยนะครับ ผีเนี่ยเหลือความหวังถ้วยนี้เป็นถ้วยสุดท้าย เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะประสบความสำเร็จของแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้น คุณเน้นกันสุดชีวิตแน่นอน แต่มาเจอลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าหงกำลังห้าวเลยนะครับเพิ่งจะซัดสปาร์ตาปรากไป6-1ในยูโรปาลีกเนี่ย โมซาร่านอกจากยิงได้แล้วยังเล่นครบ90นาทีเช่นเดียวกับดอมโซบอสไลน์ด้วยนะครับร่างกาย เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะเจอแมนยูอาทิตย์นี้ทั้งโมทั้งโซบอสไลน์น่าจะลงตัวจริงนะครับ ดาร์วินนูนเยสวาตารุเอนโดอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์อยู่ในช่วง peak ทุกคน แถมไรอันกราเวนแบกหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ หายไวมาก <laughs> หายไวจริง นะครับนัดนี้อย่างน้อยก็มีชื่อเป็นตัวสำรองนะ คนเดียวที่มีปัญหาของลิเวอร์พูลคืออิบราฮิมาโคนาเต้ อีบูสภาพยังไม่พร้อมนะครับ จาเรลคอนซ่าน่าจะยืนเซนเตอร์คู่กับฟานไดไปก่อนนะความพร้อมลิเวอร์พูลไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ หลังเบรกทีมชาติกลางเดือนนี้เนี่ยอีก3คนที่เจ็บคือเคอร์ติสโจนส์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนรวมทั้งดิโอโกโชตา น่าจะกลับมาได้ทั้ง3คนนะโชต้านี่คือ หายเร็วกว่ากำหนดเลยนะครับเป็นข่าวดีมากสำหรับลิเวอร์พูล เกมเยือนแมนยูเนี่ยหงแน่นอนกว่าอยู่แล้วนะครับ ชุดนี้เก็บบอลชัวร์นะครับเล่น ball control เก่งนะครับมีความหลากหลายสูงกว่าแต่ต้องไม่บุ่มบามนะครับต้องไม่บุ่มบามนะเพราะว่าแมนยูเขาเก่งในจังหวะสวนกลับ ผีรอสวนแน่นอนนะครับอเลฮันโดร การ์นาโชกับรัสมุสฮอยลุนยังอันตรายสำหรับเกมรับลิเวอร์พูลอยู่นะเพราะฉะนั้นหงต้องเล่นชัวร์ๆและไม่ผิดพลาดนะครับ FA Cup รอบ 8 ทีมนอกจากคู่แมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีวันเสาร์วันนี้นะครับ วูฟเจอกับโคเวนทรีแมนซิตี้เจอนิวคาสเซิลนะครับส่วนวันอาทิตย์อีกคู่หนึ่งเชลซีพบกับเลสเตอร์ ทุกคู่ไม่มีแข่งใหม่นะครับถ้าเสมอต่อเวลา แล้วก็ยิงลูกโทษ รู้ผลกันไปเลยนะครับ นัดเดียวจบเพราะฉะนั้นอะไรก็เป็นไปได้นะครับ เรามารอลุ้นกันนะ โอเคครับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ